ท่อระบายมันอยู่ไหนวะ
ไม่มี โอเค ประมาณนี้พอมั้ง ตรงนี้ ให้มันต่ำกว่าท่อตัวนี้
1688
ทางนู้นก็ไม่กล้าลงไปทีมือ
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
ฮะ ก็ค่อยขึ้นมาไง ลงไปเลยโฮ จะได้มันผ่อนเก่งนะแม่นี่ แปลงร่างแล้วอันน่ะ
กูนั่ง
เอาแล้ว เฮ้ย แล้วอะไรยังไง เอากี้ เอ้ย ช่วยจับกันหน่อย เอ้ย อันไหน
ตัดตัวนี้มาต่อ น้องน้ำมันจะไหล
อ๋อ ทูนอมือ
ว่าคลายก็คลายอยู่นะ ปีกะเร่ง
ถ้าเราขายนี้เรารวยแล้วแต่ละวัน รวยแล้ว เอาไม่จริง พี่ถ่ายมาดูเยอะอย่างเงี้ย ได้เท่าไหร่นะ 500,000 คลิปข้าวผัดอ่ะ เออ
ทำข้าวเฉยๆ นะ
นั่นแหละ ได้ตังค์ตั้ง <laughs> ในห้องคนเดียว เปิดดังๆ คนเดียวในห้อง
เล่น 1 เหรียญน่ะ ประมาณ 1,200
บ้า 100 เหรียญมันคูณไปว่า 35
ก็ 1,200
ต่อท่อดีกว่า
35 ว่ะ
ท่อดีกว่า
100 เหรียญก็ได้ 3,500 แล้ว โอ้ ก็
ไอ้มึง
เออ
เองกำลังเกือบจะขึ้นแล้ว ไอ้คนนึง
มันขึ้นลังเลยครับ
เอ้า ใช้ตอนไหนเนี่ย
กางเกง
เนี่ยยังไม่แห้งเลย ข้างนี้ได้นะ
ไหน นี่
นี่ตอน
เราจะมาสูบน้ำนะครับ แล้วเราจะดูว่าใช้งบกี่บาทในการสูบน้ำสระนี้ กี่วันด้วย
อันนี้กิ่งไม้
และใช้งบกี่บาท มาดู EP ต่อไปนะครับ
ไม่ได้งบกี่บาทนะ นุ่งจุย เฮ้ย ไม่เอา ยกสูงไปอย่างงี้
กาวไม่อยู่นะ
ยกมันงัดไง บางตัวนี้น่ะ ของเรา 45 หนา ใครไปซื้อวะ ลองว่าคนใครไปซื้อ
เออ แต่ถ้าพวกผมไปซื้อไอ้พอว่า
ไม่ เราเสียบเข้าแล้วก็วางให้มันอยู่อย่างนั้นเลย เราจะได้ไอ้นี่เลย เสียบเข้าแล้วให้มันอยู่อย่างนั้นเลยน่ะ
นี่เราจะมารีวิวเครื่องสูบน้ำสมัยโบราณนะครับ ค่าเลื่อย ค่ากาวครับ โอ้ ค่าท่ออีกครับ ดูเศษครับ ท่อเลยครับ ดูครับ ค่าคนงานนี่ครับ ดูครับ นู่นครับ โอ้ หรือว่าจะเอาแบบโบราณกว่านี้ครับ ไปดูครับช่องนั้น <laughs> ปีนะครับตรงนั้นน่ะ
ขุดเอาเอง ขุดเอาเอง
ใช้มือครับ ปีครับ พรุ่งนี้มาแต่ 2 โมงอ่ะ กะว่าทั้งวันอ่ะ ให้มันขึ้นอ่ะ
รอดูเลย มันจะออกไหมเนี่ย
โอ้ ทำได้ไหลแล้ว มันไหลไม่หยุดด้วยคะเนี่ย
ไม่ ก็ดูดเหมือนกับไอ้ตัวที่เราดูดฝุ่นในครัวลิงอะ กว่าอันดูดเสื่อมหนองโมอ่ะ
ไปแล้วกี้ รุ่นนี้แห้งในตัว
เดี๋ยวก้าวเอ้ย
ให้มันเอิดดิ
นี่มันเอิด
ดูล็อก เพราะว่าเราไม่ได้จับมัน ถ้ามันมีน้ำวิ่งมันก็แข็ง
เกงเขียว <laughs> เกงเขียวอีก
พอออก ฮะ ไอ้ตัวนั้น
ตีม อามาดองตุเดอะ ดองตื้อโอ้ย
เป็นก็คนทันจบเอง
บอลใช้ตัวสองเลย
Y2K ครับ
จะไปตัดต่อให้
อ้าว ไม่ลงว่ะ
เขาออกแล้วนะ
เฮ้ย ดิ้นตรงไหนวะ
ไม่มี 45 อยู่
เออ ไปเอามา วิ่งไปเอามา
วิ่งเลย
เออ ไปเอารถขับไปเอามาไป
โอ้ย วิ่งเนาะ
ตัวนั้นมันกดเข้าไปมันจะมีนั่นน่ะ มาตามกรอบตัวนี้แหละ ตัวนั้น
เดี๋ยวไปเร็วนี่ มาดูเร็ว มา เอาไป พี่แช่ นอนแช่น้ำเลย
ยิ้มหน่อย
เออ นั่นแหละ ตั้งเครื่องนั่นแหละ
มัดใส่ถุงให้ดีแล้วก็ไปให้
ทดสอบปุ๊บ
เดินมา มันเนี่ย
อยู่ในถุงอ่ะ
ใช่ นี่สมัยโบราณอะ ถ่ายคลิปไว้ด้วย
เออ
เฮ้ย นี่ไง สุดยอดอยู่นะ ลองน้ำหนักเบ็ดด้วย เดี๋ยวต้องโยกไปพี่
เออ เจาะตูดกิน ชื่นใจ
เสียบ ลงเฟซแล้ว
อยากรู้ว่ามันจะออกไหม วันนี้ ตัดดิโฮ
ตัดนะ
ตัดไปเลย
ตรงไหนพรุ่งนี้
ไวกี้ท่านเวิร์กไงนะ
กี้สันเบี้ยวนะ
เลยเนาะ นู่นไงคันหนึ่ง ตามมาใช่ไหม
เออ มาวะ
มา
คนติดตามก็ไม่เยอะ เออ นี่ก็ได้เดือนละ 9,000 กว่าบาท เอาได้สัก
ลองดูไหมล่ะ
แรงดันเท่าไหร่
ปลาอะไรนะ
<laughs>
มันลึกไม่มีปิงหรอก ตอนนี้คือลึกอยู่
เฮ้ย ทำไมมัน เอาลองปล่อย เอ้ย เอาชุบ ปิดวาล์วดิ
อีเต็มท่อยัง
มันสั้นเนาะ
อะไร
ท่อหลุด
ท่อหลุดตรงไหน
ตรงนี้มันสั้น
ตรงไหน เดี๋ยว ไหน เทน้ำมันเข้ากันได้ไป
เฮ้ย มันแห้ง
เฮ้ย มันไม่มีน้ำไป
มันไหลไปเข้าทางนู้นหรือเปล่า
ไม่นะ มันเป็นเช็ควาล์วเลยของน้อง
มันหิน
มันจะมีน้ำไปเลยเมื่อกี้ เอาจูน
ไงหลังนี่นะ ไม่ใช่หรอ ปลาจีน
แป๊ะเล็กๆ
ไงบ่
2 โล
ใส่กาวดิ กาวนี่ แกะกาวใส่ ครับ
ไปแล้ว ไปยัง
มาไหม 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 มา มา
มา ใส่มา ใส่มาใหม่นี่ เดี๋ยวปล่อยบอกนะ
ตอนนี้ต้องมีสายยางหมด
เดี๋ยวโยก โยก โยก
หมดแท้คือเนี่ย เบิดแท้
มึง
หมดอะคือเนี่ย บ้านนี้
เอาหยุดแล้วบ่
เออ เป็นว่าท่อหลุดเนาะ น้ำบ่ไหล นี่พี่จับ พี่จับ เออ นี่
เออ จับไปไป
จับท่อนนี้ท่อนหลังหลุด มาให้กำลังใจ เออ เท่านี้เฮาสองคน
200 ครับ
โอ้ย บ่ต้องส้ม บ่ต้องส้ม แต่ผม
พี่รีวิวเครื่องสูบน้ำเราหน่อย
ผมก็บ่
เครื่องสูบน้ำ
ผมได้ตักน้ำนี่ นี่ได้คัตเตอร์ผมได้นี่
งบ 200
อาชุบเนาะ จะได้ไอ้ติงมอนทำมาปืน ได้คัตเตอร์ผมตัด
ไม่ต้องใช้น้ำมันครับ
ไม่ต้อง
เครื่องสูบน้ำ
เจ้าอะ เจ้าไปอยู่ปุ่น เจ้าเว้าไว้อย่าง
อันนี้ทำตั้งแต่ 2 โมงครับ 2 โมงเช้า
จับลูกสาเลยนี่
4 โมงเย็น
ไม่ได้ดอก ตอนเขาไปซื้อเครื่องสูบน้ำไง
เอา ผมคิดว่ามันคืออะไร